คลิปนี้ครับก็จะมาสอนวิธีทำข้อสอบแบบใช้เสียงนะครับ ก็เดี๋ยวเราเปิดข้อสอบกันเลยดีกว่าครับอันนี้ก็เป็น ทดสอบการทำ ข้อสอบแบบใช้เสียงนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ ตั้งขึ้นมาเลยครับ ข้อสอบแบบใช้เสียงเนี่ย ก็ทำได้หลายแบบนะครับ อาจจะเป็นแบบกขงก็ได้นะครับ นี่ครับกคงก็ทำได้เหมือนกันครับ ข้อสอบแบบใช้เสียงนะครับ นี่ครับ มีเสียงให้บันทึกครับ ฟัง แล้วตอบคำถาม นี่ครับ อันนี้เป็นการใช้เสียงโดยตั้งคำถามนะครับ เป็นการใช้เสียงโดยการตั้งคำถามนะครับ ฟังแล้วตอบคำถามครับ ฟังเสียง แล้วก็เปิดเสียงครับ ให้เราอัดเสียงถูกไหมครับ อัดเสียงจากเครื่องของเราเนี่ย เอามาลงครับ เอามาลงในเครื่อง วิธีอัดเสียงเนี่ยก็จะใช้ Windows 10 ก็จะมี Voice ครับ โปรแกรม Voice นี่ครับ Voice Recorder นะครับ สามารถอัดเสียงได้ นี่ครับแล้วกดตรงนี้1บวก1เท่ากับเท่าไหร่ นะครับ แล้วก็1บวก1เท่ากับเท่าไหร่ เห็นไหมครับ แล้วเราก็เอาเสียงเนี่ยเอาไปใช้ในข้อสอบนะครับ1บวก1เท่ากับเท่าไหร่ เห็นไหมครับ เราจะอัดจากในมือถือก็ได้นะครับ หรือจากตรงไหนก็ได้นะครับ ก็อัดไว้ โอเคนะครับ แล้วก็เปิดหน้าต่างการอัปโหลดไฟล์ครับ แล้วก็เอาเสียงของเราเนี่ยครับใส่เข้าไป นี่เห็นไหมครับ แล้วก็กดตกลง เห็นครับ ก็จะได้ audio นะครับ แล้วนี่ก็เป็นคำตอบ คำตอบเนี่ยจะเป็นเสียงด้วยก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับ คำตอบเนี่ย ก็กดตรงนี้ครับ เลื่อนลงมา แล้วก็ใส่เสียง ใส่รูปภาพ แล้วแต่นะครับ เราจะใส่เสียงก็ได้นะครับ อันนี้ก็คือเอาเสียงมาเป็นคำถามนะครับ เอาเสียงมาเป็นคำถาม โอเคนะครับ คราวนี้เราก็มาลอง test ดูครับ มาลอง test ดู เห็นไหมครับ ก็จะมีเสียงครับเป็นคำถามเห็นไหมครับ แล้วมี choice คำตอบให้เราเลือก คราวนี้ก็ไปลองเล่นจริงดูนะครับ ไปทดสอบเล่น ไปที่แบบทดสอบครับ แล้วก็ลองเล่นดูครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ก็เสียงชัดดีครับ ชัดเจน เห็นครับ คำตอบก็ได้ถูกต้องครับ คราวนี้เรามาลองใช้แบบหนึ่งกันดีกว่านะครับ ก็คือ ให้ผู้เรียนเนี่ยสามารถตอบด้วยเสียงได้นะครับ ตอบด้วยเสียงนะครับ ใช้เสียงก็ตอบเข้ามานะครับ ก็มาที่ Oral Test นะครับ ที่เป็นรูปลำโพงตรงนี้ครับ ก็ถามคำถามเนี่ยก็ถามว่าอะไรครับ เช่น จงบอกประโยชน์ ของ CPU อะไรแบบนี้ครับ แล้วก็ให้คะแนนครับสัก5คะแนน นะครับ แล้วก็กด add คำถามเข้าไปเลย ต่อมานะครับผู้เรียนครับทำข้อสอบนะครับ ก็มาลองทดสอบกันดีกว่านะครับทดสอบยังไง กด start test นะครับ ข้อแรกนะครับ1บวก1เท่ากับเท่าไหร่ใช่ไหมครับ เป็นเสียง ข้อต่อไปครับ จงบอกประโยชน์ของ CPU ครับ แล้วจะมีคำว่า start recorder หรือว่า add text ครับ add text ก็คือให้เราพิมพ์ต่อเข้าไปครับ พิมพ์คำตอบเข้าไปครับ ถ้าไม่ถนัด หรือไม่สะดวกในการพูด หรือว่ามีปัญหาในการพูดนะครับ ก็พิมพ์คำตอบตรงนี้ได้ หรือว่าถนัดพูดนะครับ ก็พูดลงไปครับ จะมีการเปิดไมค์บนเบราว์เซอร์นะครับ ก็ขอกดอนุญาตก่อน ประโยชน์ของ CPU ก็คือใช้ประมวลผลข้อมูล แล้วกด stop ครับ เห็นไหมครับ แล้วก็กดฟังเสียงครับ อันนี้เป็นของผู้สอบนะครับ ของผู้เรียนนะครับทำข้อสอบนะครับ แล้วกด End Test ครับเพื่อส่ง คะแนนก็จะเป็น1คะแนนครับ เพราะว่า ทำแต่ข้อสอบที่เป็น1บวก1เท่ากับเท่าไหร่ครับ แต่ไม่ตรวจคำตอบ ที่เป็นข้อสอบแบบเสียงนะครับ ตอบด้วยเสียง คราวนี้ อาจารย์หรือผู้ออกข้อสอบเนี่ยก็ต้องมาตรวจข้อสอบใช่ไหมครับ วิธีตรวจข้อสอบนะครับ ก็มาที่ตัว stack ครับ ตรงนี้ตัว stack มาที่ข้อสอบที่เราตั้งไว้ครับ แล้วก็มาที่ตรง stack ที่เป็นรูป feedback ครับ ข้อนี้ถูกไหมครับนี่ข้อนี้ยังตรวจไม่เสร็จ นี่ครับ มันจะขึ้นตรงนี้ครับ รูปกระดานสีเขียวๆเนี่ยครับ หมายความว่าข้อสอบนี้ยังตรวจไม่เสร็จนะครับ เข้าไปตรวจต่อได้ เห็นไหมครับ ก็ไปฟังครับ ฟังคำตอบ จงบอกประโยชน์ของ CPU เราฟังคำตอบแล้วนะครับ แล้วเรากดคำว่า edit individual ครับ ให้คะแนนครับ1ถึง5ให้เท่าไหร่ สมมติให้4ครับ ก็กดคำว่า correct test ครับ เห็นไหมครับ ก็จะเป็น5เต็ม6เพราะว่าเราใส่อีก4คะแนน นี่ครับก็คือการทำข้อสอบด้วยเสียงนะครับ ตั้งโจทย์เป็นเสียง แล้วก็ ให้ผู้เรียนตอบด้วยเสียงครับ มีอยู่2แบบ